สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งใน Hora BANG กับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ติดตามใน YouTube Fanpage แล้วก็ใน YouTube Channel เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะมาพูดถึงภาพรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแบ่งออกเป็นสองช่วงนะ ช่วงแรกจะมาพูดถึงเรื่องดวงประเทศไทยท่านไหนยังไม่อยากฟังกดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับไปฟังดวงชะตาของลัคนาตัวเองนะครับแต่ถ้าช่วงที่สองเนี่ยก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของ แต่ละราศีแต่ละลัคนาแล้วนะครับเอาล่ะไม่เสียเวลามาคุยกันเลยดีกว่าเรื่องดวงของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับการดูดวงเนี่ยนะประจำปีเนี่ยเราจะไม่ค่อยดูดวงเล็กดวงน้อยนะครับดูแต่น้อยมากนะครับแทบจะไม่ได้ค่อยสนใจเลยทีเดียวเวลาเราดูเนี่ยเราจะดูดาวที่สี่ดวงหลักๆซึ่งเป็นดาวใหญ่นานๆจะย้ายสักทีก็ประกอบไปด้วยมฤตยูเลขศูนย์นะครับพฤหัสเลขห้าพระเสาร์เลขเจ็ดแล้วพระราหูเลขแปด เราจะดูกันแค่นี้สี่ดวง ทั้งปีมันขยับเขยื้อนกันยังไงไปอยู่ในเรือนอะไรบ้างนะครับแล้วจะส่งผลยังไงสำหรับดวงประเทศไทยนั้นเนี่ยประเทศไทยเรามีลัคนาอยู่ในราศีเมษนะครับ เอาซึ่งปัจจุบันนี้นะที่ผมขึ้นบนตารางให้ดูเนี่ยนะครับมีดาวพระราหูและดาวมฤตยูมากลุ่มลัคนามีดาวพระพฤหัสเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศ นะครับมีดาวพระเสาร์เป็นเกษตรนะครับอยู่ในเรือนกัมมะ จังหวะดวงดาวลักษณะนี้ก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยเนี่ยมันมีแน่นะครับแต่มีเนี่ยดาวเดินแบบนี้นะมันจะมีลักษณะเป็นความปั่นป่วนนะครับมีความไม่แน่นอนมีความอึดอัดมีความกดดันมีการโจมตีกันนะครับมีเรื่องราวภายในที่เป็นคลื่นนะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีลักษณะของ ความอึดอัดตันใจอะ ความความอึดอัดพร้อมที่จะแบบมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่สักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นก็หลังจากวันที่นี่ครับ หนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคมเนี่ย ดาวมฤตยูเนี่ยจะย้ายนะครับโทษทีวันที่หนึ่งมีนาคมดาวพระเสาร์จะย้ายนะครับพระเสาร์เนี่ยจะย้ายออกจาก ราศีมังกรจากเรือนกัมมะเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะนะครับจะบอกให้นะเสาร์เนี่ยหมายถึงประชาชนรากหญ้านะครับประชาชนรากหญ้าไม่ได้หมายถึงนักธุรกิจไม่ได้หมายถึงเรื่องของนักการเมืองนะนะครับแต่หมายถึงรากหญ้าเลยคือประชาชนเลยเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะจังหวะนี้เนี่ยนะผมเชื่อว่า จะเป็นช่วงระยะเวลา ใกล้เลือกตั้งหรือเป็นช่วงเวลาที่มีการ พยายามทำให้นโยบายการเลือกตั้งเนี่ยของในแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยมีการเกิดขึ้นแล้วประชาชนจะได้รับประโยชน์ช่วงเวลานี้แหละตั้งแต่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปจังหวะนี้ดีนะต้องบอกก่อนนะจังหวะนี้ดีกับดวงประเทศไทยมากเลยโดยเฉพาะประชาชนคนทั่วไปนะครับตั้งแต่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปนี่เป็นข่าวดีจริงๆนะครับ ต่อไปเนี่ยในเดือนเดียวกันเลยนะการเปลี่ยนแปลงเห็นชัดมาก ตั้งแต่วันที่แปดเดือนมีนาคมเนี่ยในเดือนเดียวกันเลยนะวันที่หนึ่งมีนาเสาร์ย้ายแปดมีนามฤตยูย้ายตรงนี้มีความชัดเจน มากมายอย่างหนึ่งเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรัฐบาล นะครับ เออผมผมบอกตรงนะผมไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตอนนั้นเลยไหมแต่ความชัดเจนนะน่าจะเห็นในช่วงนี้แหละหลังจากแปดมีนาคมเป็นต้นไป เราจะเริ่มเห็นความชัดเจนผู้นำ เอ่อพรรคการเมืองเรื่องของนายกรัฐมนตรีผลประโยชน์ที่จะได้รับจากที่ประชาชนจะได้รับจากคณะรัฐบาลตรงนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเห็นชัดมากนะครับตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นไปต่อไปเนี่ยนะครับสิบเก้าเมษายนเห็นไหมดาวใหญ่เนี่ยมันย้ายช่วงเวลาใกล้ๆกัน ในช่วงมีนาและเมษานะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยช่วงนี้แหละมีนาเมษาพฤษภา ผมว่าไม่น่าเกินนี้อะไรหลายๆอย่างจะได้เห็นนะครับยิ่งพระเสาร์อยู่ในเรือนลาภะเนี่ยโอ้โหประชาชนนี่ค่อนข้างที่จะดี สิบเก้าเมษายนพฤหัสเข้ามากลุ่มลัคนามาร่วมพระราหู นะครับจังหวะนี้การเปลี่ยนแปลงดี เราจะมีคนที่ มีความรู้มีความสามารถเอางี้นะ อาจารย์หลายท่านเนี่ยมักจะบอกว่าพฤหัสคือความดีงาม <laughs> อ่ะแต่ผมอ่ะคนนึงนะที่ผมจะไม่บอกว่าพฤหัสคือความดีงามโอเคไหม พฤหัสคือความรู้นะครับคนมีความรู้คนมีความสามารถ เข้ามาดูแลบ้านเมืองนะครับ มาเจอกับพระราหูพระราหูในตำแหน่งนี้เนี่ยจะบอกว่าไม่ดีก็ไม่ใช่มันก็มีความดีอยู่บ้างมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นพอได้พฤหัสเข้ามาตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาช่วยเพราะว่าพฤหัสเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้มีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะ นะครับ มีการช่วยเหลือ มีผู้มีความรู้มีความสามารถนะครับเข้ามาช่วยเหลือดูแลประเทศไทยนะครับประชาชนได้รับลาภประชาชนได้รับผลที่ดีดาวมฤตยูเนี่ย เลขศูนย์ที่อยู่ในเรือนกระดุมพระที่เห็นนะกระดุมพระคือการเงิน ตำแหน่งนี้เนี่ย จะมีความพยายามเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินซึ่งผมขอพยากรณ์ว่ามันไปในทางที่ดีขึ้นนะครับไม่น่าจะไปในทางที่แย่ลงเอาล่ะ ระบบการเงินของโลกเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องบอกว่าระบบการเงินโลกไม่ได้ดีนะมฤตยูอยู่แบบนี้เศรษฐกิจโลกไม่ดีเลยแต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยนะครับที่ยังพยากรณ์ว่ายังดีอยู่แต่ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้ผมมีข้อสังเกตนิดนึง ผมพูดไว้ สองสาม คลิปแล้ว นะครับ รัฐบาลไทยเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้นะครับต้องบอกว่า มันมีสองแนวคิด แนวคิดยุคใหม่กับแนวคิดยุคเก่านะครับ ถ้าเป็นแนวคิดยุคใหม่เข้ามาบริหารประเทศ ประเทศไทยเรื่องระบบการเงินจะไปได้ดี เติบโตรวดเร็วนะครับ อาจจะทำให้คนรุ่นเก่าตามไม่ทัน เรื่องนี้ต้องศึกษานะ สำหรับคนที่ฟังคลิปผมแล้วยังคงรู้จักแต่ระบบการเงินแบบเก่าๆ ถือแต่เงินสดแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติรัฐบาลเนี่ยเป็นคนยุคเก่าเข้ามาบริหารประเทศ ตอนนี้ต้องบอกนะ การคอร์รัปชันเนี่ยจะยังคงมีเกิดขึ้นแล้วหนักหนาสาหัสกว่าเดิมนะครับ อันนี้พยากรณ์ไว้เฉยๆ อาจจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของทุกท่านเลยนะครับ ต่อไปนะครับ พอ สิบเก้า เมษายนเนี่ย สิบเจ็ด ตุลา ตรงนี้ความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ รัฐบาลเปลี่ยนแปลงไปแล้ว พระราหูเนี่ยจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศ ของประเทศไทย ความนิ่ง เอ่อ ความปั่นป่วนทางการเมือง ความปั่นป่วนในเรื่องของประชาชน ข่าวสารต่างๆที่ เอ่อ มีความไม่จริง ตรงนี้มันจะเริ่มหายไปแล้ว ความไม่แน่นอนก็จะเริ่มหายไปแล้ว จังหวะนี้ดีนะ โอเคไหมนะครับ โอกาสในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน เล่ห์กลต่างๆ จะเริ่มหายไปก็ในช่วงตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ต้องบอกนะ ไม่อยากให้มองว่าจะมีรัฐประหารนะ ไม่ได้นะ ไม่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมเชื่อไว้อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านไหนที่ฟังคลิปผมแล้วในเรื่องดวงของประเทศไทยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมพูดมา สองสาม ปีติดๆกันแล้วว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ คือเรื่องของระบบทางการเงินนะครับ เราจะเห็นว่าระบบทางการเงินน่ะ ผมน่าจะพูดมา สาม ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ ระบบการเงินของประเทศไทยเนี่ยจะมีการเปลี่ยน ทุกคนต้องรู้จัก เอ่อ ระบบการเงินในยุคใหม่ แล้วมันจะมีใหม่กว่านี้อีก ซึ่งมันจะเป็นระบบแบบไหนอะ ผมก็พูดไม่ได้ พูดยากนะครับ เพราะเราไม่รู้จริงๆมันเป็นของใหม่ ที่เราคาดเดากันว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ย จะเข้ามามี เอ่อ ส่วน ส่วนเขาเรียกว่าอะไรเป็นส่วนสำคัญนะครับ ในประเทศก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันจะเป็นรูปแบบของคริปโตเคอเรนซีไหม อันนี้บอกไม่ได้เลยนะครับ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะมีระบบทางการเงินรูปแบบใหม่ ทั้งเรื่องของการจ่าย การเก็บ การออม ทุกอย่างเลย มันจะมีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่ทำธุรกิจทั้งหลายเนี่ย ต้องมองเรื่องธุรกิจทางการเงินของตัวเองให้ดีด้วย ไม่ควรถือแต่เงินสดอย่างเดียว การเรียกเก็บการชำระเงินก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ แต่อยู่แบบเดิมไม่ได้ ใครทำธุรกิจร้านค้าต้องเปลี่ยนรูปแบบนะ ต้องเปลี่ยนวิธีการ อย่างปีที่แล้วผมก็พูดไปทีหนึ่งว่ามฤตยูย้ายระบบทางการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะเห็นว่าหลายอย่างเลยนะครับ โควิดก็ด้วยทำให้เงินสดเนี่ยมันเริ่มถูกใช้น้อยลง ทุกอย่างเข้าสู่ระบบออนไลน์หมดนะครับ แม้แต่เรื่องของภาษี แม้แต่เรื่องของส่วนลด เรื่องค่าลดหย่อนต่างๆ โครงการต่างๆของรัฐบาลที่เข้ามา อยู่ในระบบออนไลน์ทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจต่างๆ ก็อยากให้ดูเรื่องระบบการเงินให้ดี ประการที่สองเนี่ยท่านที่ทำธุรกิจ นะครับ อนาคตต่อไปหลังจากนี้เนี่ยธุรกิจจะไม่ได้มีแล้วนะ ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ธุรกิจใหญ่ๆมี แต่ว่าจะถูกแตกแขนงออกเป็นธุรกิจต่างๆ เป็นธุรกิจเล็กๆ ซึ่งรวมกันกลายเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ของของนักธุรกิจรวยๆหลายๆท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ย นักธุรกิจท่านไหนที่ยังคงมีโครงสร้างธุรกิจแบบเดิมๆ คือมีองค์กรตัวเดียวอยู่ข้างบนนะครับ ไม่มีไม่มีแขนงสาขาเลย อันนี้ต้องหาทางเปลี่ยนแปลง ดูให้ดีแล้วค่อยแตกแขนงออกมาเป็นสายต่างๆนะครับ เพื่อเอ่อเอาธุรกิจรายย่อยเนี่ยสนับสนุนธุรกิจรายใหญ่แบบนี้จะเดินได้ง่ายกว่า เอาล่ะธุรกิจประเทศไทยพูดมาเกือบสิบนาที เดี๋ยวเราไปว่ากันในแต่ละลัคนาราศีกันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันทุกท่านนะฮะ ดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีกันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาว่ากัน ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มีหลากหลายรสชาติมากเลย คือ ถ้าได้เห็นกระดานดาวเนี่ย ท่านจะเห็นว่าดาวใหญ่สี่ดวงเนี่ย มันเรียงกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เล็งดวงชะตามาที่ชาวลัคนาราศีกันแบบตรงเป๊ะ แต่ว่ากระแสของดาวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ผมก็เชื่อว่าส่งผลกระทบแน่นะครับ แน่ๆเลย เออ แต่ว่าลัคนาราศีสิงห์เขาตรงกว่านะ ของเรายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันที่เริ่มต้น ดวงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะเริ่มกันตั้งแต่เดือนมีนาเมษาแล้ว มกรากุมภาคงยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ มีนาเมษาเนี่ยจะมีดาวย้ายเป็นดาวใหญ่สามดวงก็คือพระเสาร์มฤตยูแล้วก็พระพฤหัสนะครับ ดวงแรกเนี่ยเริ่มต้นหนึ่งมีนาคมเลยคือพระเสาร์ย้าย นะครับ พระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจริญปุตตะ แต่โคจรเข้าไปในเรือนอริ ตรงนี้เนี่ย เขาว่ากับว่าดาวไม่ดีไปอยู่ในเรือนไม่ดีเนี่ยมักจะส่งผลดี พระเสาร์คือดาวปะเคราะห์โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอรินะครับความทุกข์ความอึดอัด นะครับ ความลำบาก นะครับ มันเป็นอุปสรรคในตัวมันเอง จะส่งผลกระทบกับเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ก็ยังไงก็ตามแต่ ก็ท่านไหนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับแรงงานใช้แรงงานพวกนี้เนี่ยนะยังไงก็ต้องดูให้ดีดาวพระเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับแรงงาน โคจรไปเรือนอริเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวท่านเองเนี่ยงานที่ทำอยู่งานที่เราใช้แรงงานอยู่เนี่ยนะนะครับ มันมีอุปสรรคก็ได้ โอเคไหมอาจจะต้องลองหันมาทำอะไรที่ ใช้ skill ใช้ความสามารถพิเศษดู แบบนี้อาจจะส่งผลที่ดีให้กับดวงชะตา ได้มากกว่า ที่ควรจะเป็นโอเคไหมครับแหม ก็จริงๆพยายามพูดให้ให้อยู่ในมุมที่ดีให้ได้มากที่สุดนะอะไรที่มันไม่ดีนี่ก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขหรือแนะนำวิธีการไปให้เลยเพื่อให้ตัวท่านเองเนี่ยได้วางแผนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ในเดือนมีนาคมเดียวกันนี้เนี่ยก็จะมีดาวมฤตยูย้ายอีกนะครับซึ่งดาวมฤตยูเนี่ยเลขศูนย์จะย้ายเข้าไปในเรือนศุภะ ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะ ชื่อเสียงนะครับของตัวเราเองเครดิตที่เราสะสมมานะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงใครที่เครดิตชื่อเสียงเดิมไม่ค่อยดีงานนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็ได้แต่ใครที่เครดิตชื่อเสียงที่มันมันดีอยู่ก่อนแล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังดาวมฤตยูเนี่ยจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ค่อยๆค่อยๆเกิดค่อยๆก่อ เอ่อแล้วปะทุระเบิดทีเดียว เพราะฉะนั้นไอ้ความหมายของคำว่าชื่อเสียงเนี่ยเวลามันมันจะเสียเนี่ยมันไม่ได้เสียทีเดียวนะมันไม่ได้เสียในคราวเดียวนึกออกมามันจะค่อยๆสะสมมาเช่นถูกนินทาถูกกล่าวหาถูกว่าร้ายมาเรื่อยๆ เดิมคนมันไม่เชื่อแต่มันแหมน้ำมันเซาะนะทุกวันเนี่ยหินมันยังกร่อน ชื่อเสียงเราก็ต้องระมัดระวังตัดไฟแต่ต้นลมอะไรที่ทำให้ภาพลักษณ์ไม่ดีอะไรทำให้เรา เอ่อมีมีภาพมีชื่อเสียงที่มันไม่ดีอาจเสียได้ในอนาคต จัดการได้ก่อนก็จัดการเคลียร์ความรู้สึกเคลียร์ใจกันให้เรียบร้อยอย่าให้ใครมาเข้าใจผิดเราบ่อยๆแบบนี้ไม่ได้ส่งผลดีนะครับ ในเดือนเมษายนเนี่ยตามกันมาเลยนะเมื่อกี้มีนาสองดวงแล้วก็เมษาวันที่สิบเก้า นะครับดาวพฤหัสเนี่ยย้าย พฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจริญปัตตนิและพันธุโคจรเข้าไปในเรือนมรณะตรงนี้ยังดีนะในตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ เออแต่ก็เป็นตำแหน่งราชาโชคจัดว่าดีไหม มันมีตำแหน่งเป็นพินทุบาทด้วยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสไปเป็นแปดกับลัคนา นะครับ อืม ชาวลัคนาราศีกันเนี่ย เรื่องของการเปลี่ยนแปลงการย้ายที่อยู่เนี่ยมีความเป็นไปได้นะมีการซ่อมแซมบ้าน แล้วมันเกิดขึ้นแบบค่อนข้างปุบปับฉับพลันนะครับแต่ว่าถ้าจะมีการทำบ้านหรือย้ายบ้าน ก็จะไปในทางที่ดี ไม่แน่อาจจะมีทรัพย์ไปซื้อบ้านใหม่หรือจังหวะบ้านเนี่ย มีคนมาติดต่อซื้อทันทีอะไรแบบนี้ก็ได้ คือมีความเป็นไปได้แต่ว่าการย้ายหรือการเดินทางมันค่อนข้างเยอะไปหน่อย มันอาจจะไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ วางแผนเราให้ดี เออ เผื่อว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วมันต้องย้ายเราคิดไว้ก่อน จะย้ายอะไรก่อน จะติดต่อยังไง จะเริ่มต้นตรงไหน ผมว่าคิดเอาไว้ก่อนเนี่ย มันก็ดี ไม่ได้เสียหาย มันอยู่ในความคิด โอเคนะครับ แล้วก็สุดท้ายละที่จะมีดาวย้าย แล้วก็ส่งผล ชาวลัคนาราศีกันย์ มากๆด้วย นะครับ ก็คือ ปลายปีเลย สิบเจ็ด ตุลาคม สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ย ดาวพระราหู ดาวพระราหูเป็นดาวเจริญอริ โคจรมาเล็งดวงชะตาชาวลัคนาราศีกันนะ นะครับ ชาวลัคนาราศีกันเนี่ย สิ่งที่ต้องดูเลยก็เรื่องคือเรื่องของคดีความ อันนี้ต้องระวังจริงๆนะ เพราะว่าอริเนี่ยหมายถึง เอ่อ การแข่งขันก็ได้นะ ศัตรูก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คดีความมันเป็นเรื่องของศัตรู เป็นเรื่องของ คู่ศัตรูเลย แล้วมันอยู่ในเรื่องของปัตตานีคือเรื่องคู่สัญญาอีก ไอ้นี้มัน มันเรื่องเป็นคู่และแน่ๆและคู่ความก็เป็นไปได้นะ ดูให้ดี ใครที่จะมีประเด็นเรื่องคดีความช่วงเวลานี้ดูเยอะๆนะครับ มาดูดวงกันได้ อะไรแก้ไขดวงได้ก็อยากให้แก้ไขกันไป นะครับ เรื่องคนรักคู่ครอง ก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย มีโอกาสได้อยู่ห่างกัน ก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวลัคนาราศีกันเนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าท่านไหนมีเกณฑ์แต่งงาน แล้วย้ายที่อยู่เลย ผมว่าก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม แก้ไขดวงชะตาตัวเองกันไป นะครับ ก็ดี แต่ถ้าไม่ใช่ อันนี้ลองมาดูดวงกันว่ามันมีตรงไหนที่มันเสีย เออ เราก็จะได้ดูดวงแล้วก็แก้ไขกันไป ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีกัน ไม่จัดว่าเสียทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้จัดว่าดีซะทีเดียว นะครับ ทั้งเรื่องของคนรักคู่ครองเรื่องที่อยู่อาศัยเลย ผมว่ามันจะมองในมุมที่ดีก็ได้นะ คืออาจจะมีการเติบโตในหน้าที่การงานทั้งเราและคู่ครองอะไรก็เลยทำให้ต้องแบบอาจจะต้องมีการย้ายที่อยู่กันอะไรอย่างเงี้ย หลักๆผมว่าคงเป็นเรื่องที่อยู่เป็นหลักอะแหละ คงไม่น่าจะใช่เรื่องอื่น ส่วนเรื่องคู่ครองก็ต้องดูให้ดีนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัย ไม่ใช่ว่ามีปัญหาปุ๊บปั๊บถึงขนาดกับต้องเลิกกันอันนี้ก็ ระมัดระวังเช่นเดียวกัน เอาล่ะ ผมว่าคงมีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิป ท่านไหนติดตามทาง Facebook Fanpage กดไลค์ กด Follow นะครับ กดแชร์ เอาไว้คนที่มาเข้ามาฟังคลิปจะได้วางแผนชีวิตรายปีกันล่วงหน้า สำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ